สวัสดีครับทุกคนก่อนเริ่มต้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Ride Rebels ช่องรีวิวรถยนต์ที่พร้อมจะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมล่าสุด ความหรูหราและสมรรถนะจากรถยนต์ระดับโลกวันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรายละเอียดแบบเต็มๆของ สองพันยี่สิบหก Mercedes S-Class รถซีดานหรูที่ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในวงการยานยนต์ Mercedes S-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถซีดานหรูในระดับโลก ดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความหรูหรา กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมเส้นโครเมียมที่คมชัด ไฟหน้าดิจิตอลไลท์ที่ฉลาดและแม่นยำกว่าเดิมสามารถส่องสว่างได้ไกลและมีระบบปรับตามสภาพถนนอัตโนมัติตัวถังมีเส้นสายที่โค้งมนและต่อเนื่องทำให้ดูสง่างามและมีความสปอร์ตไปพร้อมๆกันล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มมิติความพรีเมียมให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ภายในห้องโดยสารของ Mercedes S-Class สองพันยี่สิบหก ถือเป็นไฮไลท์ที่ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น การตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นไม้แท้หนังเกรดพรีเมียมและอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมฟังก์ชันนวดและระบายอากาศ ขณะที่เบาะหลังถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งได้อย่างสบายที่สุดพร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างและมีระบบความบันเทิงส่วนตัว หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ถูกติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รองรับการเชื่อมต่อแบบเต็มรูปแบบด้วยระบบ MBUX Generation ใหม่ล่าสุดที่ทำงานรวดเร็วและตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ระบบเทคโนโลยีและความปลอดภัยใน Mercedes S-Class สองพันยี่สิบหก ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรม มีการติดตั้งระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่พัฒนาไปอีกขั้นช่วยลดภาระในการขับขี่ในเส้นทางไกล กล้องและเซ็นเซอร์รอบคันทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อตรวจจับสิ่งกีดขวางและปรับพฤติกรรมการขับขี่ให้ปลอดภัย ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะก็ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในด้านขุมพลัง Mercedes S-Class สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับตัวเลือกที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จไปจนถึงปลั๊กอินไฮบริดที่มีสมรรถนะสูงขึ้นและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม รุ่นไฮบริดใหม่นี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะที่ไกลขึ้นและรองรับการชาร์จเร็วที่ทันสมัยที่สุด รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่อาจมีรุ่นไฟฟ้าล้วนในอนาคตอันใกล้ สมรรถนะในการขับขี่ของ S-Class ยังคงเป็นจุดแข็งด้วยระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ปรับอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนที่ขรุขระ และยังสามารถปรับให้แข็งขึ้นเพื่อรองรับการขับขี่แบบสปอร์ตได้อย่างมั่นใจ ระบบเสียงเบอร์เมสเตอร์รุ่นใหม่ที่ติดตั้งภายในห้องโดยสารมอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ เสียงที่กระจายรอบทิศทางทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายและดื่มด่ำไปกับทุกการเดินทาง อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่ตรวจจับคุณภาพอากาศและฟอกอากาศอัตโนมัติ เพิ่มบรรยากาศที่สะอาดและสดชื่นในทุกการเดินทาง Mercedes S-Class สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การออกแบบและความสะดวกสบายที่เหนือระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการรถสำหรับการเดินทางหรูหราในทุกวัน หรือผู้ที่มองหารถซีดานที่สามารถสะท้อนความสำเร็จในชีวิต S-Class รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว Mercedes S-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจาก Ride Rebels ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถยนต์ระดับโลกที่น่าติดตามที่สุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ